สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆประมาณการก่อนนะคะลูกค้าคะสี่สิบบาท สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ อยู่แถวไหนอะแถวนี้เด้อลูกค้าจ๋า
ภาคใต้ค่ะพี่แอลค่ะ
อ่า เจ็ดพันห้าร้อย บา
ค่ะ
ท แล้วเหลือ สี่พันห้าร้อยบาท
ค่ะ
ลูกค้าจากฟาดบางรายการสามพัน
ปาด
บางรายการ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
บางรายการ สองพัน
ค่ะ
อ่ะไปไปทำเมียตากล้องไปทำเมียตากล้องอ่ะ
ไป โอ้
อ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงค่ะลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองนะ
ย ค่ะ ค่ะ ปาด
เราต้องแจ้งว่านาทีทองค่ะลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าจากปกติราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
กระสอบนี้หรือเป็นกระสอบใหม่
ค่ะ
หรือเป็นกระสอบใหม่ลดให้ลูกค้าทันที
อ่า
สามพัน บาทต่อกระสอบ
ปา
ลดเลยทันที
ด
สามพัน บาทต่อกระสอบลดเหลือ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบ บาทก็ได้สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
บาทก็ได้
ได
ลดเห้ลือ ยี่สิบห้า บาทยั่วๆเกรดค่ะนะคะ
ปาดเกรดเอค่ะ
ป๊า ดเกรดเอ
ลูกค้าจ๋ายี่สิบห้า บาทได้กระดุมมุกค่ะพี่แอล
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาทได้กระดุมมุกค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมบางผู้หญิง คุ้มมาก เจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเราไม่ขายนะคะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเราเหลือ
ไม่ขายค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆลดต่อกระสอบ
ค่ะ
กี่บาทคะ
จากบาทละสามพัน
สามพันบาทโอ้โหเขาคือเหลือขึ้นเสียงสูงจะแล้วจากบาทคะสามพัน
สามพัน
อ่ะนางขาแขนยาวมีมา
ค่ะ
วิใส่ตัวนี้ข้างในก่อนได้ไหมคะ เป็นของคอสไตล์แบบนี้มีมา
ค่ะ
ไซส์ถงไซส์เดียวอามีบ้าง แต่ว่าส่วนมากจะเน้นเป็นแขนยาวนะคะ
ค่ะ ปาดสวยอ่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดมีคลาเคล้ากันมา
งามแห้ง สวย
แฟชั่นคลาแบบมีคลาเคล้ากันมาอุ้ยตัวนี้
สวย อุ้ยอันนี้ลี
อันนี้เหรอ
ลีต้นทุนค่ะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ลีต้นทุนค่ะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้า บาทสำหรับสมาชิกบัค
อุ้ยสวย
สวยสำหรับสมาชิกบัคไม่ต้องโอน
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
โอน สี่พันห้าร้อย บาทพอ
ค่ะ
โอน สี่พันห้าร้อย บาทพอโอน
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทพอ
ค่ะ
แถมด้วยเกรด เอแถมด้วยเกรดเอ
ค่ะ เกรดเอ ค่ะ
นะลูกค้าคะเกรด เอ นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย ลูกค้าจ๋าสินค้าจัดโปรโมชั่นหลากหลายรายการมาก สนใจหมวดไหนสามารถทัก inbox หรือว่าติดต่อพนักงานโดยตรงได้ แต่หมวดนี้สุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดพันห้าร้อย
คุ้มมากค่ะ
บาทเราไม่ขายเราขายให้ลูกค้าสมาชิกของเรา
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะรู้ว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะลูกค้าขา
ค่ะ ค่ะ
รับเป็นโปรโมชั่น
ค่ะ
อ่าสามารถซื้อโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ซื้อให้ครบยอด สองหมื่น
ค่ะ
อ่ะรวมๆเลยก็ได้
อ่า
นะคะ เป็นแบบว่าอะไรนะแจ็คเก็ตสิบหน้าหนึ่งลูก
ยังไงคะ ได้ค่ะอุ้ยสวย
อ่า ซิลชีฟองหนึ่งลูกเสื้อกีฬาหนึ่งลูก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
รวมรวมแล้วให้ครบ สองหมื่น
ค่ะ
ก็ได้ส่วนลดเลยทันทีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคะรวมแล้วนะคะ ลูกค้าคะก็ได้ส่วนลดเลยทันทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
หรือว่าสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นลดหนึ่งพันนะคะลูกค้าจ๋าสองหมื่นลดหนึ่งพันแต่ไม่ใช่สินค้าที่จัดโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าซื้อสินค้าทั่วไปของบริษัทบัคได้
ค่ะ ค่ะ
ยอดครบ สองหมื่น บาทได้ส่วนลด หนึ่งพัน พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเลยแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สินค้าที่จัดโปรโมชั่นในราคาโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด
ค่ะ
สองหมื่น บาทแต่ไม่ได้ส่วนลดนะ
ค่ะ
ซื้อสินค้าที่เราจัดโปรค่ะลูกค้าจ๋าหมวดไหนก็ได้ให้ครบยอด สองหมื่น บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเป็นบางรายการค่ะลูกค้าจ๋าบางรายการนะลูกค้าค่ะอาจจะเป็นแบบว่าซื้อครบอะไรนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สองหมื่นอ่าอาจจะไม่ได้ลดก็มีนะคะ
ค่ะ อ่า
เป็นบางรายการเป็นบางประเภท
ใช
ขอบคุณลูกค้า
นะค
่
ทุกท่าน
ะ
ค่ะ
นะคะ ที่ทักทายกันเข้ามาเนาะมีพี่บัวคานนะคะ ถามว่าหญิงชายปนกันเหรอคะ
ส่วนมากเป็นทรงผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าผู้ชายก็อาจจะใส่ด้วยกันได้เนาะบางตัวนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นผู้หญิงนะคะงามงาม
เป็นหญิงค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอุ้ย
ลูกค้าจ๋างามแห้ง
น้องเอาแคลอมาฝากอุ้ยสวยอ่ะ
สวยอะ แล้วใส่ใส่ก็บ่ได้น้อยหลายได้ลูกค้าจ๋าใส่น้อยก็มีใส่ใหญ่ก็มีมีทั้งน้อยมีทั้งใหญ่ทั้งน้อยใหญ่
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ มีทางไง ทางไงยาวมี
วิสวยอะสวยจริง
อุ้ยสวยอ่าลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้ในราคาสมาชิกบัคของเรา สี่พันห้าร้อย บาทลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรารับไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทจ้า
ได้ค่ะชอบตรงที่เกรด เอ อ่ะ
เอค่ะ
โปรเดือนนี้นะเห็นแล้วต้องยิ้มอ่ะ
ค่ะ บอย
ยิ้มให้เห็นฟันอ่ะ
ยิ้มยังไงปิดแมสอยู่
ยิ้ม ยิ้มอ่าอยากบอกเลยลูกค้าจ๋าโปรเดือนนี้นะยิ้มอยากยิ้มให้เห็นฟันอ่ะ
ค่ะ เปิดแมสที่หลัง
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้อ่าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสำหรับสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าอุ้ยแฟชั่นอ่ะ
ใคร ใครแมนดิ ค่ะ Adventure
แฟชั่นลูกค้าจ๋าก็เป็นเดนิมบางอ่ะ
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
ยิ่งยีนนะยิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งได้ราคา
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเก่ายิ่งสวยป้าคืองามแห้งสิเธอ
ค่ะ ป้า สวยสวย
ป้า ดูค่ะ
ป้าสะออนค่ะ
สวยมากขายตัวละหนึ่งร้อยค่ะ
ได้ค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะร้อยเก้าเก้าค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะช่วงนี้อะไรนะดังอะไรช่วงนี้ดังอะไรนะออนไลน์
ได้ค่ะ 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 ยังไงคะ ออนไลน์
อ่าออนไลน์ใช่ไหมคะ
อ่าช็อปออนไลน์ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดค่ะลูกค้าจ๋าขายตามหน้าเพจหน้าอินสตาแกรมหน้า
ค่ะ ค่ะ
YouTube หน้าคือได้หมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ออนไลน์มาแรงค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปเดินตลาดก็สามารถขายได้ลูกค้าจ๋าช่องทางออนไลน์ของเราหลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋าป้าสุดคุ้มสุดคุ้มจริงๆแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่ารอช้ายิ่งเป็นกระสอบรีวิวลูกค้าจ๋าสวยมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
สวยจริง
ไม่อยากไปเลยค่ะ
สวยจริงกระดุมมุกกระลายหลายป้าดูค่ะ
ปาดหน้าปาดหลังปาดไหล่ปาดซ้ายปาดขวาก็หลายหลาย
ถ้า ถ้าจะเป็นอะไรนะแขนยาวก็ไม่ต้องซีเนาะเพราะว่าแขนยาวของเขาเขาเป็นเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าสามารถพับแขนแล้วก็เป็นแฟชั่นได้เหมือนกัน้นะคะเอางามเฮีย
ค่ะ ค่ะ ได ค่ะป๊า ดงามงามป๊าดพูดนะป้าย
งาม งามงาม ง งามค่ะ
ไปค่ะ กระดุมหมอกกระดุมมุกสีเข้มสีซีดสีสนิมสียีนฟอกแขนสั้นแขนยาวแบบว่าแฟชั่นมาครบรถในนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะป๊าด
คุณนะแบรนด์ยี่ห้อ
ลีมีมาโอนาวีมีมาป๊าป๊าดสวยแท้
มีมาค่ะ แบรนด์ยี่ห้อหลากหลายมากนะคะ
คืองามแท้ สวยแท้ลูกค้าจ๋าไซส์ก็ไซส์บ้านเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะมีเล็กบ้าง
ค่ะ
อาจจะมีใหญ่บ้างนะคะลูกค้าค่ะเข้ากันมาเอางามหยิบขึ้นมาตัวไหนก็มิจะถามใส่เจ้าของพี่น่าจะได้อยู่ประมาณ
ค่ะ ไป
แปดสิบ ตัวค่ะนางค่ะ
ปาดในหนึ่งกระสอบเป็นของเจ้าเบิร์ดดิ่
ใช ค่ะ
เพราะว่าเป็นไซส์ที่ L
Forever ใช่ค่ะ Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะโอ้ยจะมาแถมให้ดีเนาะ
ทู ที โปรไฟล์นะคะ สวยอ่ะบ่ไปได้บ่ค่ะ
สวยอ่ะ ใช่ค่ะ ไม่อยากไปด้านล่างยังไม่ได้รื้อเลยนะ
งามแห้ง เขาลื้อให้หมดแล้วนะฝั่งนี้ ฝั่งเจ้าของ
อันนี้เป็นของมุสโมค่ะสวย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 ตากล้องเดี๋ยวไปเห็นดินี่
ฝั่งเจ้าของเนี่ย อ่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไวลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรา
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะโอเคลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะอ่าโอเคนะคะลูกค้าคะทวนรายการนะคะ
ยังไงคะ ค่ะ
หมวดนี้เป็นเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สี่สิบ บาท สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงค่ะลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าจากปกติราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิกบัคแล้ว ลูกค้าจ๋าลดเลยทันทีนะ สามพัน บาทต่อกระสอบ ลดเลยทันทีค่ะลูกค้าจ๋า สามพัน บาทต่อกระสอบ ลดเหลือ สี่พันห้าร้อย บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง สี่สิบ บาท สี่สิบเอ็ด บาทลดเหลือค่ะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะ
ลดเหลือค่ะ เกรด A ยั่วๆเกรด A ยั่วๆเกรด A ยั่วๆค่ะ
อุ๊ยชอบอ่ะ ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ